สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ นะอันวันนี้ก็จะมา นำเสนอนะครับ เครื่องรุ่นราคาประหยัดนะครับ เครื่องรุ่นราคาประหยัดนะครับ ซึ่งตัวจะอยู่ราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะฮะก็จะทำมาจากเครื่องของ Kento ซึ่งราคา 2,000 กว่าบาทเนี่ยแต่เราได้เครื่องของ Kento เลย นะฮะก็จะมา สาธิตและแนะนำวิธีการใช้ฟังก์ชันต่างๆนะฮะของเครื่องนะครับ นะเพื่อให้เข้าใจในการใช้งานได้มากขึ้นนะครับ นะฮะ เริ่มต้นนะครับเราก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ นะเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ นะฮะเราก็ เช็คปุ่มพวกนี้ก่อนเปิดด้วยก็ได้นะครับ ว่าอยู่ในสถานะปิดทั้งหมดนะครับ นะฮะ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีระบบ ป้องกันการคีบขั้วผิดนะครับ ถ้าเรา คีบผิดนะฮะถ้าเราคีบขั้วแบตผิดเนี่ยนะครับ จะดังแบบนี้เลยนะครับนะฮะอันนี้ผมก็ใส่ระบบนี้มาใส่4 ปีแล้วครับ4 ปี 5 ปีแล้ว นะครับ เป็น เจ้าแรกๆที่นำระบบเตือนในการคีบขั้วผิดเนี่ยเข้ามาใส่ นะครับ นะฮะ แต่ว่ามันเป็นระบบพื้นฐานนะฮะใครจะเอาไปใส่ก็ได้นะครับ นะฮะ เราก็คีบขั้วแบตนะครับ เริ่มต้นเราก็คีบขั้วแบตให้ถูกต้องนะครับ โดยตำแหน่งทุกอย่างอยู่ในตำแหน่ง stop หรือว่าตำแหน่งปิดนะครับ นะฮะพอคีบขั้วแบตเตอรี่แล้วเนี่ยฮะเครื่องจะโชว์แรงดันของแบตเตอรี่นะครับนะฮะว่าแบตเตอรี่ตอนนี้มีอยู่ 12.4 โวลต์นะครับ เราก็ยกปุ่ม Start Stop ตัวนี้ขึ้นเลยนะครับ นะฮะเพื่อเริ่มต้นการทำงานนะครับ แล้วก็นำ มาปรับ ปุ่ม volume ตัวนี้ นะปุ่ม volume ตัวนี้ก็คือปรับโวลต์ปรับแอมป์นะครับ ให้ ได้โวลต์แอมป์ที่เราต้องการนะฮะอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับวิธีการนะครับว่า ช่างบางคนอาจจะเน้นคุมโวลต์ช่างบางคนอาจจะเน้นคุมแอมป์นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่การทำงานของแต่ละสายเลยนะครับว่า นะฮะจะคุมอย่างไรนะครับ ผมก็ปรับขึ้นไปนะครับนะฮะเราก็สังเกตที่เข็มแอมป์นะครับ มันก็จะไล่ระดับขึ้นไป นะฮะอย่างตัวนี้เนี่ยแบต 95 แอมป์นะครับ เราก็ นะฮะเดินกระแสอยู่สักประมาณ นะฮะ ผมก็จะเดินให้ได้ประมาณนี้นะฮะ จะเห็นว่าโวลต์ก็จะอยู่ประมาณ 13 กว่าๆนะครับ ถ้าเรา ฟื้นฟู ด้วยการคุมโวลต์คุมแอมป์นะฮะคุมโวลต์คุมแอมป์ก็คือคุมทั้งสองอย่างนะฮะไม่ให้แอมป์เกิน 10% ของความจุแบตเตอรี่นะครับไม่ให้โวลต์เกิน 15 โวลต์นะครับ นะฮะไม่ให้แอมป์เกินความจุของแบตเตอรี่ นะฮะเกิน 10% ของความจุแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ 95 แอมป์เราก็เดินกระแสอยู่แถวแถว9 แอมป์อย่างเงี้ย โวลต์ก็ไม่เกิน 15 แอมป์นะฮะอย่างเงี้ยเราก็เดินเลี้ยง เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะครับ นะฮะส่วนฟังก์ชันนะฮะฟังก์ชันที่มีมาให้นะครับนะฮะใครที่ชอบเดิน 15% 20% อะไรก็นี่เลยครับพันกระแทกนะครับเป็นตัวช่วยลดการ เกิดความร้อนสะสมภายในแบตเตอรี่นะครับ นะฮะ พันกระแทกก็จะทำให้ จ่ายพันเป็นจังหวะจ่ายกระแสเป็นจังหวะนะครับ เป็นการเบรกเป็นจังหวะแบบนี้ก็จะทำให้แบตไม่ร้อนนะครับ จะทำให้แบตไม่ร้อนนะครับ นะฮะ เข็มก็จะสวิงอยู่ระหว่าง เลข 10 กับเลข 0นะฮะเลขแอมป์ที่เราตั้งไว้นะฮะมันไม่ได้ fix นะฮะอย่างเมื่อกี้เราตั้งไว้ 9 แอมป์กว่านะฮะกับเลข 0นะทีนี้เนี่ยเวลาที่มันลงเลข 0เนี่ยคือมันไม่มีกระแสจ่าย นะช่วงที่ลง อยู่ในจังหวะ low current เนี่ยหรือว่าแอมป์ต่ำเนี่ยเราสามารถปรับชดเชยมันได้ครับจากปุ่มพันยกเลี้ยงกระแสนะฮะเพื่อไม่ให้เข็มมันตกไปถึงเลข0นะฮะยังมีกระแสเข้าแบตเตอรี่ต่อเนื่องนะครับนะฮะเราก็ค่อยๆหมุนมันขึ้นมาครับเนี่ย นะหมุนขึ้นมานิดนึง นะฮะอย่างตอนนี้ก็ เนี่ย นะฮะ ก็ให้เข็มตกลงไปแค่ครึ่งเดียวครับไม่ถึงเลข0นะฮะจะเห็นว่ามันตกลงมาแค่ครึ่งเดียวไม่ถึงเลข0นะครับ ก็เป็นการเลี้ยงกระแสเพื่อให้มีกระแสจ่ายเข้าไปต่อเนื่องในช่วง low current หรือว่าในช่วงที่เข็มตกไปอยู่ในระยะแอมป์ต่ำนะครับ นะฮะ กับอีกระบบหนึ่งนะครับ Duo Pulse นะฮะ Duo Pulse เป็นความถี่ 10 เฮิรตซ์นะครับ นะฮะก็ลักษณะเดียวกันนะครับแต่ว่าจะเป็นจังหวะเต้นที่ไวกว่านะครับแล้วก็จะทำให้แผ่นธาตุเกิดอาการสั่นแล้วก็มีการสลายของ ซัลเฟตได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับก็คือเราเปิดขึ้นมาเลยครับแป๊ก จะสังเกตจากเข็มนะครับ พอเร่งไปสักประมาณ 9 นาฬิกาเนี่ย เข็มมันจะเริ่มกระดิกแล้วคือมีความถี่เข้าไปแล้ว นะครับ นะฮะหรือจะเร่งขึ้นมาอีกก็ได้เพื่อ ลดกระแสและแรงดันไปในตัวนะครับ จะทำให้เราคุมง่ายและปรับได้ละเอียดมากขึ้นนะครับจะเห็นว่าเข็มแอมมันลงต่ำเราก็สามารถปรับมันเพิ่มขึ้นมาใหม่ได้นะครับ นะฮะปรับให้มันมาอยู่เท่าเดิมได้นะฮะ เนี่ยให้มันมากระดิกบริเวณเดิมนะฮะแบบนี้ นะครับ นี่ก็ครบแล้วนะครับ พันกระแทก พันยกเลี้ยงกระแสและ dual pulse ระบบการทำงานของเครื่องนี้ ระบบพันมาตรฐานที่มีใส่ให้ครบๆเพียงเท่านี้ก็เพียงพอกับการใช้งานแล้วครับ ในการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ นะฮะ ระบบพันก็สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยลดความร้อนสะสมภายในของตัวแบตเตอรี่ทำให้แบตเตอรี่ไม่ร้อนนะครับ ทำให้เราสามารถ เคี่ยวกรดได้นานๆจนกว่ากรดมันจะจืดนะครับโทษทีครับขออภัยครับจนกว่ากรดมันจะเข้มขึ้นนะครับนะจากกรดจืดเพื่อให้กรดมันเข้มขึ้นนะครับคือเราสามารถลากได้นานๆเลยนะครับ นะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานของเครื่องรุ่นนี้นะครับนะฮะเครื่องรุ่นนี้จะมี 2 ราคานะครับจะขายอยู่ที่ 2,400 บาทในรุ่น Half Wave นะครับแล้วก็ 2,700 บาทในรุ่น Full Wave นะครับใครสนใจก็ ทักแชททักไลน์ นะฮะ หรือโทรมาสอบถามกันได้นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็ รับทำตามออเดอร์ตลอดนะครับเป็นงานสั่งทำตามออเดอร์นะครับนะผมจะไม่มีสต็อกเครื่องไว้นะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจก็สั่งผมประกอบได้นะครับเราก็ประกอบให้ตามรูปแบบนี้เลยนะครับนะฮะมีระบบป้องกันการคีบขั้วผิดนะครับระบบพันหลักๆที่เราใช้งานกันจริงๆจังๆครบถ้วนนะครับ นะฮะเพียงเท่านี้ก็สามารถนำไปทำการฟื้นฟูแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอ จบลงเท่านี้นะครับแต่ก่อนจะจบคลิปขอปิดเครื่องก่อนนะครับวิธีปิดเครื่องก็คือลด volume โวลต์แอมป์เนี่ยลงมาเลย นะฮะลงมาแล้วก็ยกสวิตช์ start stop ปิดไปนะครับทีนี้ก็ปิดฟังก์ชันต่างๆทิ้งได้เลยครับปิดไปได้เลย ปิดไปให้หมดนะครับแล้วก็ปลดปากคีบจากแบตเตอรี่นะครับ นะเท่านี้ก็ สิ้นสุดแล้วนะครับปิดเครื่องนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับก็ ฝาก กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ